สวัสดีค่ะแฟนมวยทุกท่าน คลิปนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงล่วงหน้า รายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight ประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไป เป็นการจับมือแท็กทีมโดยคุณเดียเกียรติเพชรและคุณอู๊ดอุดร สำหรับคู่มวยในรายการสัปดาห์นี้ คู่เปิดหัวรายการอดัมสอเดชพันธ์พบกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาสพิกัด 107 ปอนด์ คู่ที่ 2 พีรพัฒน์ สพงษ์อมร พบกับโรเล็กวอปัญญาวัย พิกัด 111 ปอนด์ คู่ที่ 3 รองคู่เอกเพชรดาวตรังสิตหลวงพี่น้ำฝน พบกับแมนยูสิทธิ์เจนิ่ม พิกัด 132 ปอนด์ และคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ เจนเชิงพุ่มพันม่วง พบกับสานิตลูกถ้ำเสือ พิกัด 135 ปอนด์ มาดูที่คู่เปิดหัวรายการ อดัมสอเดชพันธ์ พบกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาสพิกัด 107 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงอดัมสอเดชพันธ์เป็นน้องชายของอาลิฟสอเดชพันธ์เป็นมวยฝีมือมวยขวาสูงยาว ประเภทดักเตะดักเสียบดักแทง หมัดคมศอกคม ฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าดี ซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ไฟล่าสุดที่ชกไว้ ชนะน็อกยก 4 สตอเพชรสอโชคมีชัย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกยอดเปรมชัยเกียรติประภาสนักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดตรัง สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยอาวุธหนักแรง ประเภทเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงทุกลูก โหด บูดูดัน 3 ฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยกที่ 1 กรุงสยามสิทธิ์แจ็คมวยไทย ที่เวทีมวยตะวันนา ชนะน็อกยก 2 ใจถึงปอสันติที่สนามมวยช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 2 มงคลชัยสิทธิอุดมชัยที่สนามมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ 18 เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังชนะน็อกรวดฟอร์มสดมากสำหรับยอดเปรมชัย มวยคู่นี้วัดกันที่นอกกับใน อดัมประเภทสูงยาวเข่าดี ดักเตะดักเสียบดักแทง ศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมาก ซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ ในขณะที่คู่ชกยอดเปรมชัย เป็นมวยฟอร์มสด 3 ฟอร์มหลัง ชนะน็อกรวดไฟล่าสุดชกไว้ 105 ปอนด์ไฟนี้ขยับเวทขึ้นมาชก 107 รูปร่างนี้เสียเปรียบคู่ชก แต่ว่าจะได้ลูกหนักสำหรับยอดเปรมชัย คู่นี้ชอบไปที่อดัมสอเดชพันธ์ รูปร่างใหญ่กว่าดักเสียบดักแทง ท้ายๆการยืนระยะจะดูดีกว่า ต้นๆถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อน อดัมสอเดชพันธ์ไฟนี้จะเอาชนะยอดเปรมชัย เกียรติประภาสไปได้สำหรับคู่เปิดหัวรายการ มาดูคู่ 2 พีรพัฒน์สพงษ์อมร พบกับโรเล็กวอปัญญาวัย พิกัด 111 ปอนด์ มาดูมุมแดง พีรพัฒน์สพงษ์อมรชื่อเดิมก็คือทัพทิมแดงสพงษ์อมร นักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดสงขลา สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรงศอกสับศอกสวนอันตราย อาวุธรุนแรงซ้อมที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรจังหวัดสงขลา 3 ฟอร์มหลังชนะน็อกยก 1จากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม ที่สนามมวยช่องเจ็ดสี ชนะน็อกยก 3 สิทธิ์รักปอไผ่แดงที่เวทีมวยราชดำเนิน ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 ให้กับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยยิม ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกโรเล็กวปัญญาวัย นักชกวัย 21 ปีจาก101สูง 166 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือมวยขวาประเภทเตะขวาต่อยขวา ในก็มีล็อกรัดมัดตีประเภทนอกได้ในดี ซ้อมที่ค่ายมวยวปัญญาวัยจังหวัด101 3 ฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่สนามมวยช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนสิทธิ์รักปอไผ่แดงที่เวทีมวยวันลุมพินี ไฟล่าสุดแพ้คะแนนนินพรัญชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยอาวุธหนักแรงทั้งคู่ พีรพัฒน์ประเภทฝีมือมวยขวา อาวุธหนักแรงศอกระยะประชิดอันตราย แต่ว่าถ้าโดนหนักๆก็ออกอาการโคลงเคลงให้เห็นเหมือนกัน ส่วนคู่ชกโรเล็กวปัญญาวัยเป็นมวยอาวุธหนักแรง เป็นมวยตัวเล็ก ชกกับใครก็เสียเปรียบรูปร่างตลอด เป็นมวยอาวุธดีหัวจิตหัวใจดี แต่ว่าตัวเล็ก มวยคู่นี้ก็อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ น่าจะแลกกันเดือดทะลุจอ ใครหลวมก็มีสิทธิ์ร่วงได้ก่อน ชอบไปที่พีรพัฒน์ส.พงษ์อมร สภาพร่างกายจะดีกว่า เป็นมวยฝีมือได้ มวยเดินบูได้ มีศอกที่เปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลา อาวุธทีต่อทีเบียดไปเบียดมา ร่างกายของทางด้านพีรพัฒน์จะแกร่งกว่า ไฟนี้จะเอาชนะโรเล็กวปัญญาไวไปได้ มาดูคู่ที่ 3 ของรายการ เพชรดาวตรัง ศิษย์หลวงพี่น้ำฝน พบกับแมนยูศิษย์เจนิ่ม พิกัด 132 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงเพชรดาวตรังศิษย์หลวงพี่น้ำฝน นักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดตรังสูง 170 เซนติเมตร ประเภทเตะขาต่อยหมัดแรง เข่าในเหนียวแน่นบูดุดัน เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิท ไฟล่าสุดชกไว้ชนะคะแนนโกโก้แลนด์ศิษย์หลวงปู่พริ้งที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกแมนยูศิษย์เจนิ่ม นักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดชัยภูมิสูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกม ประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้า ประเภทหมัดหนักซ้ายนับขวาน็อก 3 ฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนสิงห์อุบลออุดอุดรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนจงอังศึกสิทธิเทพพิทักษ์ที่วันลุมพินีล่าสุดแพ้น็อกยกที่ 1 ให้กับขุนเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่วันลุมพินีเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้อาวุธหนักแรงทั้งคู่โอกาสไม่ครบ 5 ยกสูงมาก ประเภทซ้ายนับขวาน็อกด้วยกันทั้งคู่ ใครหลวมหรือเผลอมีสิทธิ์ร่วงโดนนับโดนน็อกได้เหมือนกัน เพชรดาวตรังประเภทเตะขาต่อยหมัด ปล้ำตีมีนอกมีใน ขณะที่แมนยูมวยเตะขาต่อยหมัดเป็นมวยหมัดหนัก ประเภทเตี้ยล่ำลำหนักอาวุธหนักแรง คู่นี้ชอบไปที่เพชรดาวตรังสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน ต้นหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ใครพลาดก่อนก็มีสิทธิ์ร่วงก่อน แต่หากสู้เกมยาวเบียดไปเบียดมาเพชรดาวตรังจะสู้เข่าในได้ดีกว่า แข็งแกร่งแรงปลายสภาพร่างกายดูดีกว่า ชอบเพชรดาวตรังสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน สดกว่าท้ายไฟนี้จะเอาชนะแมนยูสิทธิ์เจนิ่มไปได้สำหรับคู่ที่ 3 รองคู่เอกในรายการ มาดูคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการเก๋าเจอเก๋า เจนเชิงพุ่มพันม่วง พบกับสานิตลูกถ้ำเสือ พิกัด 135 ปอนด์เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย มาดูมุมแดงเจนเชิงพุ่มพันม่วง นักชกวัย 26 ปีจากจังหวัดหนองบัวลำพูสูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยซ้าย ประเภทตั้งรับจับทางฝีมือจัดจ้านเก๋าเกม ซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวาน 3 ฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนเพชรแสนชัยเอ็มยูเดน ที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้คะแนนสอศึกน้อย FA กรุ๊ปที่วันลุมพินี ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับสิงห์สอโชคดีชัยที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกสานิตลูกถ้ำเสือ นักชกวัย 29 ปีจากกระบี่สูง 172 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวา ประเภทเตะขวาต่อยขวา อาวุธหนักแรงเข่าในแข็งแกร่ง ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอเมรันยิม จังหวัดกระบี่ สถิติ 3 ไฟล่าสุดแพ้คะแนนลูกนิมิตสิงห์คลอง 4 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ชนะน็อกยก 2 ลูกนิมิตสิงห์คลอง 4 ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง ล่าสุดแพ้คะแนนน้ำพองน้อยสอสมหมายที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยต่างศึกต่างสาย ฝีมือกับฝีมือ เก๋าเจอเก๋า ซ้ายกับขวา เจนเชิงเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้าน ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเก๋าเกม ในขณะสานิตข้ามศึกข้ามสายมาจากจิตเมืองนนท์ประเภทฝีมือครบเครื่อง เก๋าเจอเก๋า คู่นี้ชอบไปที่เจนเชิงพุ่มพันม่วง เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น เตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทาง ทางมวยทรงมวยก็ดูได้เปรียบ ลูกหนักลูกแข็งแรงอยู่ที่สานิต ฝีมือหลักเหลี่ยม IQ เก๋าเกมเจนเชิงจะดูดีกว่า ชอบเจนเชิงพุ่มพันม่วงไฟนี้จะเอาชนะ สานิตสิทธิ์ถ้ำเสือไปได้สำหรับคู่เอกในรายการ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ ฟันธงล่วงหน้า รายการมวยศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight วันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD หมายเลข 36 ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ